เดี๋ยวรอดูเลยสวยเหมือนกันเลย
เมื่อคืนนี้ใครได้ไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปีสองที่ลาดกระบังบ้างคอมเมนต์เข้ามาหน่อยพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาหาให้ดูหน่อยว่าเป็นไงบ้างงานเมื่อคืนนี้
ฉลองกรุง
งานเมื่อคืนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับพี่น้องเออแบบว่าเขาเรียกว่าคนหลาย เอฟ ซี กับให้การตอบรับเป็นอย่างดีกระแสก็ดีพี่น้องตื่นขึ้นมากกับเต็มฟีดเลยเมิร์ดอืม
เมื่อวานเป็นเป็นงานผู้จัดเราไม่ได้จัดเองผู้จัดก็ยิ้มแก้มปริไป
ใช่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจัดเองอยู่ถ้าคนเยอะแบบนั้นนะก็อยากเอาเงินเองอยู่
พี่ลี
เมื่อคืนเนี่ยไม่ใช่สังกะสีแตกนะครับบอสรู้ไหมอะไรแตก
เออแต่ว่า อะไร
ปลากล้วยแตก คนหลายแห้ง
รู้สึก
ตรง
เต็ม
ภาค
หอน้
รู้สึกภาคภูมิเมื่อวานนี้แบบรู้สึกภาคภูมิใจที่แบบว่ากลับไปที่เดิมถิ่นเดิมป่ากล้วยเคยไปสมัยก่อนเราก็
ครับ ครับ
ไม่ใช่แบบเต็มตัว แบบนั้นนะครับผมแต่ตอนเนี้ย เราก็ไปแบบในนามโตเกียวมิวสิกอืม
อ่า
แล้วเมื่อคืนนี้อ่ะต้นกล้วยที่อยู่ข้างสนามอ่ะคือเขาจองทันแล่นมากจองแบบขี้มักยองไหม
ครับ
ขี้มักยองจองเธอผู้ชายถ้าเกิดเธอจองต้นกล้วยฉันว่าโอ้มันจะปีหน้าเพื่อจะงานบ่เนาะคือเห็ดปลากล้วยเป็นคากแท้
เดา เด็ก
ทีเนี้ยก็เลยกลับออกมาจากงานไลฟ์สดเสร็จ ทีเนี้ยกำลังจะเดินทางไปงานต่อสูเล็บผู้ใดอยู่เนี่ยเอ๊ะเล็บผู้ใดนี่
ำมีตัวอย่าง
จะกำลังจะไปงานต่อเลยเปิดไลฟ์สด
ครับ
มีคนนึงเป็นสาวประเภทสองนี่แหละ
อืม
อ่า
กินก๋วยเตี๋ยวขากลับ ไลฟ์สดแบบวีนฉ่ำมากเลย ติ๊กต็อกเลยเขาบอกว่าดูมาดูคอนเสิร์ตเพื่อนฟินแลนด์ต้องรับผิดชอบ
โอ้ ทำไมครับบอส
เต้นอยู่ข้างป่ากล้วยแล้วตกสระ
โอ้
ตกลงไป
มันมีหนองน้ำน้อย
มันเป็นหนองมันเป็นหนอง
แล้วตกลงไปไม่ใช่แค่นี้ไม่ใช่แค่นี้นะเท่าหน้าเท่าหน้าเอิกเลยหน้าเอิกเลย
ครับ โอ้
มันมันเป็นปลาปือ
ใช่ แล้วนางบอกว่า ซื้อบัตรคอนเสิร์ตสองร้อย
ครับ
ต้องมาเสียค่าอาบน้ำอยู่ตู้น่ะห้าสิบบาท
เออ
ก็คือสองร้อยห้าสิบเนี่ยคือค่าเข้าไปแล้ว
นี่
ไม่รวมค่าเครื่องดื่มอีก
ตอนแรกจะตามไป
อีสานลำเพลิน
อีสานลำเพลิน
มันไป
แต่ไปบ่ได้ตกบวกน้ำเท่าเอิกเลย
อันนี้ตัวเนาะโอ้ย
น้ำกับเหม็นพร้อมเด้เพราะเป็นน้ำสะอาดนะคะ
คือ
โอ้ยหนักผีสีเนาะ
ป่ากล้วยมันดังมากจนแบบว่า
เห็นอยู่พะนะ
ทุกคนอยากไปเล่นแบบทำคอนเทนต์แบบเต้นป่ากล้วยดึงตั้งแต่
อ่า
แล้วพอเดินไปนิดนึงมันตกลงไปตรงมันเป็นคลองยาว
ครับเป็นคอกน้ำใช่
แล้วเท่าหน้าอกเลย
ใช่
ปรากฏว่าไม่ได้ไปต่อคือเมื่อวานนี้มีสองงานเนาะมีงานที่ลาดกระบังและอีสานลำเพลินนางมีแผนไปต่อนางเป็นคุณแม่ผมยาวแบบสวยน่ารักนี่แหละเตรียมตัวจะไปต่อปาร์ตี้ต่อแต่ว่าไปไม่ได้เพราะว่าเปียกอืมเพราะแล้วระวังว่าชมคอนเสิร์ตให้มีสติอย่าไป จองต้นไม้จนตกน้ำตกนางพี่น้องใครตัวว่ามีงูมีอย่างตอดเข้าไปน้ำนั้นเพราะว่ามันเป็นป่าเป็นป่ารกนะ
แค่ตัวก็เลิกกว่านั้นเนาะ
มันเป็นป่ารกนะถ้าเกิดอะไรขึ้นคือบอกเลยว่า อันตรายมากเพิ่ม อี ดี เอ็ม หน่อยเข้ากรุงเดี๋ยวจัดให้ <coughs> เข้ากรุงเทพวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับผมจะเปลี่ยนสคริปต์ใหม่ ตลกก็ไม่ถ้ากรุงเทพไม่มีตลกนะครับเพอเพอหลังจากนี้ตลกอาจจะไม่ค่อยได้มีแล้ว
เล่นกระชับที่สุด
เพราะดูแล้วว่า
สคริปต์เมื่อคืนนี้แฟนคลับชอบ
มันมาก
ต่อเนื่องแบบปึ้งแต่ว่านักดนตรีอาจจะต้องสู้นิดนึงหน่อย แต่ก็ต้องทนประมาณห้าชั่วโมง
มือมือมือกองต้องสู้กับเพื่อน
ใช่เมื่อคืนนี้มาอ่านคอมเมนต์แล้วมีคนชอบสคริปต์นี้เยอะมากแล้วเขาบอกว่าขอแบบอย่างนี้ทุกงานได้ไหมแบบ
เลิศ
ปิดวิกก็ช่างหรือว่างานตามหมู่บ้านก็ขอแบบนี้เพราะว่าเขามาเพื่อชมคอนเสิร์ตจริงๆเขาไม่ได้มาอ้อยอิงแบบพักเบรกให้มันถึงหกโมงเช้าอะไรอย่างนี้
งานปกติ ไม่แต่แต่แต่เมื่อคืนมันคือคำว่าคอนเสิร์ตจริงๆไงเมื่อคืนมันเป็นคอนเสิร์ตจริงๆ
ใช่ เมื่อคืนนี้หมวดอิหลี ยูริไม่มีโอกาสได้หยุดพูด
ใช่
ไปเลยจ้า
ห้ามพูด
บอสบิ๊กกับบอหยุดพูดกับไปเลยจ้าบอเพ่งสากกับบอเอา
เลิศ กำลังสีบอกที่กระชับกระชับกระชับ
ใช่ ก็บางคนก็บอกว่าวงเรามันมีงานเพราะว่าคะแนนสงสารจาก เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงเราก็เลยอ่าเข้ากับบอเนี่ยพี่น้องก็อาจจะเป็นจริงล่ะแต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ พระประแดงโปรโมชั่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้จ้างหมอลำเรื่องคอนเสิร์ตเพราะสงสารคนเดียวเพราะสงสารกับธุรกิจมันต้องแยกกันต่อให้สงสารแล้วจ้างไปขาดทุนก็ไม่ไม่ได้เงินดีเพราะแล้ว
ถูกต้อง
เขาก็เข้าเนื้อ
ก็เห็นเออเขาเข้าเหนือแล้วเขาจ้างคืนหนึ่งงานค่าจ้างหกเจ็ดแสนดิตำรวจ สอหอ แม่ค้าสังกะสีสถานที่ค่าเช่าเครื่องปั่นไฟนั่นนี่นู่นองค์ประกอบหลายแสนมากเขาจะมาจ้างผู้บริหารฟินแลนด์หรือว่าโตเกียวย้อนสงสารไม่มีทางหรอก ไม่งั้นเขาจ้างกันหมดแล้วแหละถูกไหม
ค่าสถานที่ไม่แพงหรอก
เขามองถึงธุรกิจ
สิบห้า
มองธุรกิจเป็นแสนนะค่าสถานที่อ่ะเหมือนไปพัทยาเนี่ยเอาลานนั้นนะนี่ลานดังๆอ่ะแสนห้าค่าสถานที่
ยิ่งยิ่งกรุงเทพยิ่งแพง
เพียง
ทำไมเขาเขาเก็บบัตรสองสองร้อย
ใช่
ย้อนบากว่าเขาสิเป็นตั้งสันใดสถานที่
วันที่ยี่สิบเจ็ดอ่าวันที่ยี่สิบหกนี้งานที่โคราชมีโชว์ใหม่เยอะมากก็เดี๋ยวสองวันนี้จะทำโชว์
ชมฟรีไหมคะ ยี่สิบหก
ปักธงชัยชมฟรีงานเจเปิลปันนี่เฮิร์บ
ฟรี ใช่
ยี่สิบหกนี้อาจจะผมจะทำโชว์ใหม่ผมจะเปิดตัวเพลงใหม่นะครับยี่สิบหกนี้ก็คือห่อหมกฮวกไม่มีแล้วก็จะเป็นเอาไว้โชว์สลับเวลาเบื่อๆก็จะมาโชว์แต่วันที่ยี่สิบหกเป็นโชว์ใหม่เป็นเพลง ที่มีความหมายดีๆนะครับผมเอ
อุ้ย
อ
musical จะใหม่ไหมนี่
ถ้าทัน
อ้าว
musical ก็ใหม่
ไม่ได้คุยนะไม่ได้คุยนะ เห็นไหมโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ใช่ อันนี้โชว์ได้หรือเปล่าวะมันแพลตฟอร์มอื่น
ใช่ใช่ใช่
ไม่ก็แค่อ่านแค่อ่านอันนี้พี่พี่ยุทธเขียนเอง
หรือหรือกดเข้าไปได้ไหม กดเข้าไปได้ไหมไม่ได้
อ่าพระประแดงเขียนเองนะเมื่อกี้เลย
เขาบอกว่าเสี่ยยุทธไปคุยกับบอสบิ๊กโตเกียวมิวสิกอีหยังเนาะขอยี่สิบคิวแอดมินอยากโพสต์ซูมือซูเวนทุกห้านาทีเด้
อ่า
เอาบางซี
อ่า
ขอโพสต์เองนะอันนี้
เอออันนี้อันนี้เขาโพสต์เองเราเราไม่ได้ว่าเราโพสต์แบบว่า อันนี้ แบบว่ามันจะของเลยไปท้องดีพี่น้องเราก็ไม่กล้าว่าเราเลิศเราดีหรอกเราก็ เออว่าทำวงปีแรกก็ผิดถูกบ้างตามกระยือแต่ว่าเราก็ปรับตามหน้างานตลอด
แต่เมื่อวานเป็นอะไรที่เราประทับใจทีมงานทุกคนก็ประทับใจคนดูประทับใจ
ออกมาเลิศ
กันเลยอยากเบาซูฟังเลยเบาดูแน่
เราดูแน่โฆษณาแน่
ให้คุยในถอด
เออไอ้คุยแน่มัน
เออ
จริงๆแล้ว
เลิศ
จริงๆแล้วเรา การที่เราจะมีงานเนี่ยหรือไม่มีงานมันเกี่ยวกับเราการ present ตัวเองดิเขาต้องโปรโมทจากของพร้อมเราจะมารอแต่คนอื่นโปรโมทเราไม่มีทางหรอกเราเองต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อน
อืม
เออเพราะแล้วเมื่อกี้ถึงไหนถึงโชว์เออ วันที่ยี่สิบหกนี้
ค่ะ
จะมีโชว์ใหม่ musical ใหม่เราจะมีเวลาซ้อมสองวันแต่ว่าพรุ่งนี้ขอเอาเรื่องเอาเนื้อเอาเน้นเอา story เอาคิว
มีสามโชว์เลยนะถ้าถ้าทันก็คือ สามโชว์จะใหม่หมดเลยนะ
musical โชว์ลำซิ่ง แล้วก็โชว์เปิดตัวบอสบิ๊ก
ใช่
เป็นสามโชว์ใหม่ ที่พยายามให้มันทัน แต่โชว์ผมอะพรุ่งนี้ครูเข้าเองก็จะทันอยู่แล้ว แต่ว่า musical ก็ต้องดูองค์ประกอบว่าว่าทั้ง story ทั้งดนตรี แต่น่าจะได้อยู่หรอก เพราะว่ามัน
ซ้อมไว้แล้ว
ซ้อมไปแล้ว แล้วก็โชว์ลำซิ่งก็น่าจะได้โชว์ คือผมเพิ่มโชว์
มันก็ซ้อมไปแล้ว
ลำซิ่งนี่คือสนุกจวดจวดจวดขึ้นขึ้นกรุงเทพนี่คือไม่ออกแน่นอนนะครับ แล้วก็งานวันที่ยี่สิบเจ็ดของไอ้ปะทะบอยพี่บอยศิริชัยเนาะก็จะเอาแบบจวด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 เพราะว่าเล่นห้าชั่วโมงแบ่งกันเล่นคนละสองชั่วโมงครึ่ง นะครับแล้วก็ขอความร่วมมือว่า เอฟ ซี เราคือวงพี่บอยศิริชัยเนี่ยเป็นวงพี่วงน้อง งดเปรียบเทียบ งดดราม่าคือเป็นวงพี่วงน้องรักกันหมั่นแกนห้ามไปว่าอันเอิงเอ้ยห้ามไปว่าอะไรนี่ให้เชียร์ทั้งสองเลยพอวายอย่างที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเนี่ยไป
อืม
on tour ด้วยกันทุกวันนี่ขอให้รวมเป็นพลังหนึ่งอันประกัน ฟังนี่จบปุ๊บกับยายฟังนี่ฟังนี่พักเบรกปุ๊บกับ คือให้รักกันหมั่นแกนผูกกันไว้เอออย่าหาเรื่องกันอย่าไปไปว่า เปรียบเทียบถ้าเกิดเปรียบเทียบปุ๊บหนึ่งดราม่าสองเกิดความแตกแยก เราเป็นวงพี่วงน้องเราเชียร์ด้วยกันเลย พอวงพี่บอยเบรกปุ๊บอ่ะโตเกียวขึ้นเปิ้งโตเกียวเบรกปุ๊บเราก็ไปหาพี่บอย
หมายถึงหมายถึงว่าเอาเอาไปสองวงไม่ได้เอาไปว่าวงไหนสนุกกว่ากันแต่เอาไปให้มันให้มันสนุกที่สุด
ใช่ ผม มันเป็นแนวคิดของผู้จัดที่ไม่ได้เอาหมอลำมาเป็นศัตรูกันมาแข่งกันแต่
อ่า อ่าไม่ได้เปรียบเทียบ
กำไรของคนดู
ใช่
นี่คือเสียยุทธเล่าพระแดงโปรโมชั่นเนี่ย แก รังสรรค์ความคิดออกมา แล้วก็เอาวงที่มีติดตลาดที่สามารถ ขายคนดูได้เนาะเราก็ต้องกล้าพูดแหละว่า ถ้าเขามาขายคนเมืองไหนคนคนคนมาจ้างเขามั้งเรื่องไหนก็คงเขาก็ต้องหางานเองสินะ
แต่จริงๆวงวงวงของพี่บอยเองก็เป็นก็เป็นต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจกับกับกับคอนเสิร์ตเราด้วยนะแบบ
อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว
ก่อนที่เพื่อนเห็นมาก่อนเนาะแต่ว่าจักปี
เพราะแล้วเราอย่าไปเป็นเหยื่อของพวกนักปั่น
เออ
วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบมันจะมีนักปั่นเข้ามา ฉันเป็น เอฟ ซี เพื่อนฟินแลนด์ฉันจะตำหนิอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้วงอื่นนั่นแหละเขาอย่าไปหลงกลเราต้องอยู่แบบเลิศๆเพราะว่าพี่บอยกับเราเป็นพันธมิตรกันทำงานร่วมกันเป็น partner กันพี่น้องฮักกันมันแก้นแล้วบ่ให้มีอย่างมาผิดพลาดกันเด้อขอลองยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบนี้ออกงานคู่กันทุกวัน
อืม
อย่าให้มีตัวเสี้ยมเข้ามาสอดว่า ฉันเป็น เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก ฉันอย่างนั้นอย่างนี้โตเกียวฉันเลิศกว่า นี่คือไม่ใช่แฟนคลับเราแล้ว ระวังมันจะมี ฉันกับพี่บอยก็ได้สีเขียดกันอีกเด้เออเนื่องจากว่า เอฟ ซี มาปั่นผมมาเขียดเพราะผมหนักแน่นอยู่แล้ว ผมเลยเตือน เอฟ ซี เราว่าอย่าไปหลงกลตัวปั่นแบบ ตีโพยตีพาย
เอฟซีอาจจะยังไม่เคยเจอ เอฟ ซี ใหม่ๆอาจจะยังไม่เคยเจอตัวปั่นก็ระวังไว้นะคะ
ใช่ ระวังไว้ เพราะมันจะมีช่องโหว่ที่พวกทำลายเรามันจ้องอยู่คือ เนี่ยไงวงมาตั้งข้างกันแล้วไง กูจะทำให้มึงผิดกัน
ถ่ายรูปละอันนั้นอันนี้ละบอลใส่กันละ
เออ เพราะแล้ว ผมผมจะเน้นก่อนแสดงนะว่าวงพี่บอยศิริชัยกับโตเกียวมิวสิกเป็นวงพี่วงน้องอันหนึ่งอันเดียวกันพ่อแม่เดียวกันพี่น้องเออเพิ่นเป็นต้นตำรับพ่อเอพ่อเอระเบียบเป็นบอเพิ่นเพิ่นเกิดมาจากระเบียบเขาก็เป็นลูกหลานระเบียบเพื่อกันมาแล้วกับเป็นพ่อแม่เดียวกันจบแม่สิริพรอำไพพงศ์สวัสดีครับอุ้ยอยากเชิญแม่มาขึ้นเวทีถ้าแม่
เออ แม่จะขึ้นเวทีหรือแม่จะขึ้นไลฟ์ดีคะ <laughs> แม่มี
จริงๆก็ทั้งสองก็ดีนะ
เออ
ใช่เพราะเราผมพูดป้องกันไว้ก่อนเลยตัวปั่นมันจะเตรียมตัวไงผมผมผมมองล่วงหน้าไว้แล้วบอกอันนี้ก็
ได้นะ
save ไปโพสเลยนะครับผมเราต้อง love กันร่วมมือสร้างสรรค์ผลงานกันแล้วก็ผมจะไปขึ้นเวทีพี่บอยด้วยวันนั้นอ่ะตอนไปโตเกียวเบรกใช่ไหมผมจะไปขึ้นพี่บอยพี่บอยเบรกพี่บอยก็ต้องมาขึ้นเวทีเราเออ
เบสมาวันไหนคะ
ยี่สิบเจ็ด
อ่าวิก็คืองานเดียวกัน
ใช่
ยี่สิบเจ็ดนะคะเตรียมตัวเลยนะคะ
ใช่ แม่สิริพรเพื่อนคือบ่แม่นเฮามีบอมีอีหลีบอหรือว่าเรื่องคนละสิริพร
จังหวะมีแต่คนอ่านมีแต่คนเหมือนมา
หรือว่าสิริพรรสแซ่บ
สิริพรแซ่บสิริพรไหน
แม่สิริพรไหนคะ
อ่าโอเคนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็เลยมาบอกสู่ฟังก่อนแล้วก็งานเมื่อคืนนี้ขอบคุณแฟนคลับมากแต่ว่ายังไงก็ผมจะปรับสคริปต์ใหม่ค่อนข้างที่จะเปอร์เซ็นต์ในการลดตลกลงก็ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามากินมาดื่มมาเที่ยวฟังจากซาวคนดูทั้งในกลุ่มปิดทั้งหน้างานเขาบอกว่าดีแล้วอย่าอย่าขยับมันอีกอย่าไปติงมันอีกเอออันนี้มันมันมันอยู่ในบ้านเรามันก็เลยเขาเรียกว่าอะไรมันก็เลยลดหย่อนได้อยู่จิตใจเราก็อย่างน้อยเราก็มีจิตใจที่รำลึกนึกถึงอยู่นะครับผมงดดราม่านะไปดูตอนที่ผมใส่ด้วยนะแม่สิริพรอำไพพงษ์มาส่งกุหลาบให้เฮ้ยแม่ผมอยากเห็นแม่มาขึ้นกล้องแต่ว่าก็คงไปแล้วมั้งอีแม่คอยไหมอ่าเพราะแล้วฝากด้วยนะยี่สิบหกนี้ใครเป็นสายกลุ่มปิดเตรียมตัวเลยโชว์ musical ใหม่
ค่ะ
บีบคอกัน
ครบรถ
ครบรสเปรี้ยวหวานเผ็ดตบตีกันยังสิครบรสเออแล้วก็ที่สำคัญลำซิ่งโชว์เป็นแต่แดดแต่แดดป้าดวงดาวสวัสดีครับป้าดวงดาวสวัสดีนะครับดารามาดูวันนี้ป้าดวงดาวสวัสดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโชว์บอสบิ๊กเปิดตัวใหม่เป็นเพลงที่
อ่า
เอฟ ซี น่าจะชอบเพลงนี้ทำมาจากความรู้สึกจริงๆที่กำลังรู้สึกตอนนี้อยู่เพราะแล้วฝากโชว์นี้ด้วยเปิดตัวใหม่ไม่มีหอมหมกฮวกแล้วนะที่ยี่สิบหกนะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ on tour กรุงเทพยาวถึงสิ้นเดือน no หอมหมกฮวกแล้วเป็นโชว์ใหม่จากครูชาติมาเองเลยนะครับเออโอ้ยแสบตาจากอะไรดิโอ้ยอะไรสองตาวะเฮ้ยแกอย่าโอ้ยอะไรนี่
เอาหนึ่ง
โอ้ย
วันนี้นะคะเราจะเข้าสู่ช่วงขายของค่ะ
แสบตาว่าอะไรเข้ามา
ชี้แจงไปแล้วก็ขายของ
อะไรแสบตาเฮ้ย
เออ นู่นก่อนนู่นก่อน
แสบตาว่ะ แสบตาอุ้ย
แขกรับเชิญวันนี้แบบ
อันนี้เข้าถูกฝั่งไหมเออแสบตาโอ๊ย
เออ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
แก แกเป็นไรอ่ะ
อ๋อพอดี
แกทำไมค้ำจัง
ช่วงนี้ตากแดดเยอะจริงๆคุณ
คือคิงคองไทสู
ช่วงนี้บอกเลย ประสบปัญหากับกับแดดมาก แดดแดดร้อน
เดี๋ยวนะ เอ่อ
อะไร
มาร้องทุกข์วันนี้เอ่อ
ใช่
วันนี้คุณแม่คุณแม่ลูกหนึ่งนะคะมีลูกอยู่ในท้องนะคะเขามาร้องทุกข์ค่ะ
ก็ ใช่ครับ
นั่งลงเออนั่งลง
ใช่ค่ะ
คือเกิดอะไรขึ้นครับคือทำไมคุณดูเป็นคำคำ
อ๋อจริงๆก็ อ่าประสบปัญหากับกับทางด้านแดดมากที่มีปัญหากับพระอาทิตย์มากช่วงนี้ก็จะมาจะมาร้องเรียนจะมารายงานพระอาทิตย์นะครับผมว่าทำไมร้อนเกินทำไมร้อนจังเลยทำไมทำให้ฉันดำขนาดนี้
ขนาดหน้าหนาวคุณยังดำได้เหรอ
เออ
จริงๆ
เพราะว่าคุณไม่ดูแลเตียงหรือเปล่า
ยู วี มันแรงมาก
แดด ยู วี ต่อให้หน้าหนาวต่อให้เราอยู่ในบ้านเราก็ค้ำดำได้นะ
ค่ะ
ดำจากหลอดไฟ ดำจากมลภาวะดำจากพระอาทิตย์แต่อีนี่ดำจากอะไรอ่ะ
มา อันนี้น่าจะได้จากความสกปรก ขยะหมักหมม ไม่น่าจะดำจากแดด
อีนี่ไม่อาบน้ำหรอ อีนี่ไม่อาบน้ำหรอ
น่าจะ
แสง ยูวี
อาบน้ำทุกวันนะครับเพราะว่าแต่ว่าแสง
โทรศัพท์น่าจะแรงไปหรือเปล่า
ยู วี มันแรงมากแรงจริงๆมันแรงแบบ
หรอ
จึงมาลองเรียนว่าแบบ
แรง ใช่
พระอาทิตย์มันเกินไปนะ
มันเกินไปจริงๆต้อง
ไหนเขาดูพระพระพระอาทิตย์อยู่ไหน
เราเราต้องเชิญพระอาทิตย์ไหมนี่
ต้อง ต้องเชิญพระอาทิตย์มาพูดคุยแล้วนะครับว่าทำไมทำอย่างนี้กับ
อ่ะ พระอาทิตย์นี่ค่ะ
กับฉันนะครับ
พระพระอาทิตย์ต้องมาฝั่งนี้นะคะเพราะเราจะ
ฝั่งนี้ค่ะ
ฟังนี้ครับ ก็ไม่ได้เรียนครับคุณพระอาทิตย์ครับ
พระอาทิตย์ค่ะ
คนนี้แหละค่ะที่ทำให้ฉันทำขนาดนี้ตอนนี้
ปะ
คุณพระอาทิตย์คะวันนี้มี
ไม่ไม่พระอาทิตย์เดี๋ยวฉันว่ามันเป็นดาวดาวเคราะห์ด้วยนี่
หายก็พระอาทิตย์ กาแล็กซี่คุณกาแล็กซี่ทางช้างเผือกค่ะ
เขาบอกว่านิทานตะวันหรือเปล่าคะ คือคุณจะร้องเรียนอะไรเขาบ้างวันนี้แบบ
ผมจะมาร้องเรียนเรื่องพระอาทิตย์วันนี้นะครับผม
ฉันฉันฉันดิฉันดิฉัน
ฉันเออ ดิฉันจะมาร้องเรียนเรื่องพระอาทิตย์วันนี้นะคะเรื่องที่ว่าทำให้ฉันเป็นอย่างนี้ได้ทำไม ยู วี คุณถึงแรงขนาดนี้ได้ฉันมีวิธีป้องกันยังไงนะคะคุณ